สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักหน่วยบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสูตรที่สองนะครับหน่วยบนสูตรที่สองเราใช้สิบครั้งที่สามนะครับบวกด้วยสองคงที่นะครับใช้สิบครั้งที่สามบวกด้วยสองคงที่นะครับสถิติตั้งต้นนะครับหนึ่งตุลาปีหกห้านะครับหนึ่งตุลาปีหกห้านะครับสาม สองเป็นห้านะครับก็คือเลขเลขห้านี่คือเป็นเลขดับนะครับก็คือเป็นเลขที่ไม่มาออกหก หก เก้า ห้าดับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ผมจะให้ดูในส่วนของเลขอ่าสูตรของการหลุดและกันนะครับว่าหลุดไปกี่ครั้งตั้งแต่หนึ่งตุลาหกห้านะครับหนึ่งตุลาหกห้านะครับมาดูนะครับ รู้สึกว่าจะหลุดในส่วนของวันที่หนึ่งเมษายนหกหกนะครับหนึ่งเมษายนหกหกนะครับหลุดก็คือใช้หลักสิบครั้งที่สามบวกด้วยสองคงที่ได้เจ็ดนะครับห้า สองเป็นเจ็ดออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับตรงนี้คือหลุดหนึ่งครั้งเท่านั้นตั้งแต่หนึ่งตุลาหกห้าสำหรับสิบหกเมษาเราได้เลขดับก็คือเลขหนึ่งก็คือเก้า สองเป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งเป็นตัวเลขดับนะครับออกเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์หกนะครับตรงนี้ผมคิดว่าสูตรนี้น่าจะ แข็งพอสมควรนะครับเพราะว่าหลุดไปแค่หนึ่งครั้งตรงนี้ก็ ดับอยู่นะครับวันที่สองพฤษภาเหมือนเดิมนะครับเก้าบวกสองคือสิบครั้งที่สาม เจ็ด เก้า เจ็ดเราใช้หลักสิบก็คือเลขเก้านะครับบวกสองคงที่นะครับเจ็ด เก้า เจ็ดเราใช้เลขเก้านะครับสิบครั้งที่สามนะเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งเป็นเลขดับหลักหน่วยบนนะครับหนึ่งนี้ตัดออกไปเลยนะครับหน่วยบนนะครับไม่มาตรงนี้เป็นแค่แนวทางหรือว่าสูตรเท่านั้นนะครับนะเป็นแค่แนวทางหรือว่าสูตรเท่านั้นสูตรนี้อาจจะหลุดหรือว่าจะดับอยู่นะครับก็ลองพิจารณาในส่วนของสองพฤษภาคมหกหกนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ